93นี่เลข
ปูกับมาบอกให้29ล่างคักๆเนาะค่ะปู งวดที่ผ่านมา
มันบ่มีโศกมันบ่ได้ดอก
อยู่ที่ดวงเนาะค่ะปู หน้าลงกำเราตากันค่ะ
เอานี่เลข3ตัว นี่เนี่ย3ตัวนี่ นี่เอาลักลอยมาใส่นี่บ่
ใช่น้องเบลมาด้วยค่ะ
นี่80
คุณจีวัน
993นี่
ปูบอกแห้งๆเลยเด้อปู
เดี๋ยวเราหลอก
03
เราอันนั้น
เลขข้างล่างได้03 ตั้งเสีย
ข้างล่างได้03มันบ่ปู
ตั้งเสียมันก็เป็น9กับ0ชุดก้อนนี่ว่า03มันก็ได้093มันถึง3ตัวข้างล่าง ข้างบนบัดนี้มันออก14มันก็ถือบัดนี้มันได้นี่ได้0393บัดนี้2คู่เด้เลข ซุ่มนี่ข้างบนได้นี่ได้ เนี่ยเลข บัดนี้ก็ไปทุ่มมอโตทุ่มมันนี่ละ แต่ว่างวดนี้บ่ฝันว่าหันฝันเห็นสร้างเนาะ สร้างมันมี11กับ77เท่านั้น
ครับ
หลักร้อยมันว่ามันมี5มี6มี4มันไม่4มันโพ่ฮอดบ่ถึง114บ่พากันจับกับ4ก็ได้ นี่เราได้03เป็นเด้อข้างล่างเด้อ
เลขล่างเป็น03บ่ปู
ข้างบนนี่05นี่
บน05
หมายว่าเลขท้ายคู่เด้อข้างบนเด้อข้างล่างท้ายขีกนี่บ่นี่3นี่
โอ้บนท้ายชีก
ข้างล่างท้ายขีก ข้างบนท้ายคู่
ล่างท้ายชีกบนท้ายคูเนาะปู
ให้บางทีมันออกน้ำกันเด้ บางทีมันออกน้ำกันเด้ตั้งแต่ไทยล่างกับขีกบนไป
ครึ่งวันก่อนปูว่าล่างถ่ายคู่แม่นบ่ค่ะ
ดังคูไทยคูข้างบนไทยขีก
งวดก่อนเนาะค่ะ กับแม่นดีๆงวดนี้ปูว่าล่างถ่ายยังค่ะ
แม่น
ล่างไทยขีก
งวดนี้ล่าง
ข้างบนไทยคู่บัดนี้
อ๋อสลับกัน
บนท้ายคู่ ล่างท้ายขีกงวดนี้
ล่างไทยขีก
พี่น้องฟังไว้เด้อพี่น้อง FC
เลขกันผู้บ่หัวบ่ดีก็ซื้อนี่แล้ว เนี่ย ซื้อ093นี่ ซื้อ3ตัวแล้วเด้อ
คันผู้หัวบ่ดีซื้อจังซี่บ่ปู เอาถ้าผู้หัวดีซื้อตัวใดคันปู
กันซุ่มหัวดีนี่เขียนให้เขาก็บ่ซื้อเนาะเขาบ่มั่นใจเนาะ
คันซุ่มหัวดีเขียนให้บ่ซื้อ
บ่
คันซุ่มหัวบ่ดีนี่เขียนให้ซื้อเลยถือซ้ำบ่ปู
คือนะ มันได้03งวดนี่ ลักลอยมาศูนย์นี่แล้วนี่นะ
ลักลอยมาศูนย์วันนี้
ลักลอยมาศูนย์ หมายว่า093นี่นะเห็นบ่นี่0
093เลขสามตัว
เลข 3ตัวเนี่ย 093
สามตัวเป็น093
ครับ
บางทีมันออกข้างบนบางทีมันออกข้างล่างเนี่ยมันออกซับกันแต่ว่าถ้าเขาให้ซื้อ2ตัวมันก็ถึงดี
คือสองตัวมันยังถึกดีที่ปู
0393ใช่ไหมทุ่มนี่จะข้างบนนี่นี่เลขข้างบนนี่0586
05กับ86นี่เป็นบน
ข้างบน เลขบนนี่
093
เลขข้างบน
เลขบนมี05กับ86เลขล่างมี03ตัวเดียวโคโล
93นี่
โอ้93ติปูเอาเห็นแล้วเห็น
อาจารย์มันคือมันลงกันเนี่ย
โอ้เห็นวงกลม
0586 บนบ่
03 ไหมปู
นี่เลข03ไปนี่
ครับครับครับ
เอาเขียนสักก่อน
ค่ะ
เขียนละทาย
เอาบานนี้เอามนทการเอาว่างใส่หันปู
เอา
ปูว่างลงข้างล่างก็ได้ค่ะเดี๋ยว
เพราะว่าอัน
0586บน
ค่ะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวรอเด้อครับ
03กับ 93ล่างบ่ค่ะปู
93 03 93นี่แหละ
ตัวใดถือดีก็มู่กับปู
ข้างล่าง 093เราจะไปหาซื้อรถอะ
093นี่ไปหาซื้อเลย
ซื้อเลยเด้อพี่น้อง
จะไปจับลอตเตอรี่แล้วก็ท่านเจ้าก็ซื้อ
โอ้ปูให้
ก็ไม่ออกซื้อ
093สามตัวแต่ว่าล่างเป็น3กับ 93 ของอยู่
บางหันเขาซื้อนั่น เขาซื้อจังไหนจะซื้อ
เอามันเป็นเลขไอ้สูตรเลข
มันเป็นเลขอัน
ไอ้สาม
สูตรเพิ่น
สูตร
ซื้อ
แต่ว่ามันสีมาลางมันสีมาลางคือศูนย์
6 6 คูณ
หลัก
6
ลางเนี่ยมันสีมาท้ายขีก
โอ้หกประตู
หาลังเทียมันขึ้นบนก็ได้ยังสีหน้าแล้วว่าเรา
พอแมน ซื้อเลข3ตัวมันนั่นซื้อ
ถ้าตามสูตรบนเนี่ยมันสีมาท้ายคู่ว่าสั่น
511 411สิไหมเขาเลยถือ
โอ้โอ้เขาเจ้าเฮงสั้น
ก็จะคือสุดลง
ลดแต้มลดขึ้นลดแต้ม
อันนี้ว่าได้ลดดอกว่าบ้านได้03แต่เก่ามันเคยเป็นเลขเก่า
ครับ
ได้ว่า093ทุกความมันก็ถือทางล่างมันออก14บ่ เขาก็ถือแค่เพื่อนก็ถือเข้าถืออะไรกัน แต่ว่าชุดแต่ว่าเลขสิไรฟังได้
นี่
สูตรมาหอดบ้านเฮาที่แรก มาหอดกูมาว่ามานอนอยู่หันเลขได้169บ่
ครับ
บัดนี้มันมาออก กัน196บ่บัดมาอีกมันได้159บ่ บัดมันมาออก519เพราะว่าเด็กมันได้517 518 519 มันถือ3ตัว
ครับ
แต่ว่าข้างล่างก็ถือออก58บ่
ครับ
บัดนี้งวดว่างหัน มันได้29
ครับ29ครับ
มันได้ 29
พ่อต้องมาถือ
29ล่างที่ปูเขียนให้
เลขวันของมันเลขหลักของมันเนี่ยมัน
พ่อก็ไปเขียน
358เด้อ
อะไรคะ
งวดที่แล้วบอกเรื่องวันนี้
งวดนี้ละ
เลขวัน
เลขวันใน
เลขหลักของมันเลขหลักมันสิเอา
358 เลขหลักเลขหลัก
มีสามมีห้ามีแปดเนาะค่ะเลขวัน
วันประหัสมันเป็นบ่
เลขวันประหัสครับ
วันประหัสเนี่ย เลขชุดนี้มันจะมีอยู่6ตัวแต่ว่า
เลขวัน
358กับ 13
3
358กับ613มันบอก
แต่
5
เลขชุดมัน
ว่าป๋าถ่ายฉีกบ่ได้เด้มันถ่ายฉีกเด้อ
8
ข้างล่างถ่ายฉีกข้างบนถ่ายคู่เด้องวดนี้
กับ 613อ่ะ
ต้องสลับ
613
นี่จังสี่บ่ค่ะปูจังสี่บ่ เลขประจำวันจังสี่บ่จ้ะ
แบบนั้นละ
อ๋อแต่ว่าสามไม่มีสองเนาะค่ะปูสามชนเนาะค่ะ
3นี่ชน
แมน
เลขเด่นประจำวัน
ท้ายสาม ข้างล่างเนี่ยท้ายขีก
วันนี้อันที่ปูจับใหายนี่มี003 093แต่ว่าตัวนี่ก็คือ093แม่นบ่ค่ะ
ข้างบน
ค่ะแต่ว่าวันนี้
หาเทียมมันออกน้ำกัน
จ้า
แต่ว่า03เนี่ย03กับ93เนี่ยหาซื้อไว้รถเด็กกัน
03 กับ 93 หาซื้อไว้โลด
03กับ 93
เอานั่ง
หาจับไปด้วยกระชันเดี๋ยวเขาหูจักเขาอันเอาคนเข้าไป
เห็นอยู่ ครับ เห็นอยู่สายฟาดรถบ่ปูเห็นอยู่สายฟาดรถมั้ครับ
เอาเมาแผงบ่เลย ฮะ มันจะเห็นเอารุ่นอ่ะเขาว่าเอานี่บ่ได้เลย
คันบ่เอาบ่ได้เนาะครับปู
อันบ่ได้เอาบ่ได้บ่สันปูว่า
บ่ได้แล้ว
เอาจับไว้พึ่งนี่
เลขกลางเทียมันถือมาหลายๆงวดถ้าเฮาว่าเอาสองสามงวดนี่บ่ได้เงิน แต่บ่
ครับ
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบ้าน
เอาบ่ได้ บ่ได้บ่ได้
ฟังปูเอาไปนำ
มันต้องหูจัก
บนท้าย
เพราะว่าเลขมันถือมาแต่
คู่
งวด093พุ่น บัดนี้มันจะกลับมาอีกได้093
ครับมันกลับมาใหม่มาปู
มันสิมีศูนย์ไม่มีห้าอันบ่ตักร้อยมาศูนย์บ่มันก็ 0 0หารบ่บัดนี้มันก็086มันบ่
ครับผม
คันท้ายคู่เด้นี่
ครับ
คันท้ายเคียงมันก็093
อ๋อ
ข้างล่างมัน0 03 93เทียมันขึ้นมันลงสิบ่
ครับผม
093ก็เล่นบนล่างนั่นล่ะเนาะค่ะคุณเนาะ
บ่ว่าบางหันบ่ได้แก้ความฝันให้ฟังว่า คันฝันเห็นสร้างนี่ มันสิมี77กับ11รถ
ปูว่าได้แก่ไอ้เล็กขันปูแก่มันก็ถือเครื่องล่างเครื่องบนล่ะปู
มันบ่แม่นจังซั่นว่าบ้านเลขที่ยายนางมัน77กับ11นี่ บัดนี้โทรมาแล้วบัดบ่รับสายบัดนี้เขา
ครับ ก็เลยบ่ได้บนล่างเนาะปูเนาะ
บ่ได้แล้ว มันนั่นปีนี้ของปีขานดิปีเสีย ปีขานปีมะลง มันนั่น หมายว่าคันเลข ขันเฮาบ่ได้เรียงวงเลขเขาก็นี้มาเอาของบ่ได้ ต้องเบิ่งตามนี่ซื้อตามนี่เลย ช่วงพวกเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าเหมาแผงเลยดิ
อัน
เมื่อตลาดนัดไปเบิ่งเขาเจ้า
นี้บ่ต้องรอมีพี่น้องที่มา จะรอบ่ต้องรอครับบ่ต้องรอเอาเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ
แต่ว่า
เขียนลงให้ตานำ
รอบ่ได้เงินนี่
รอบ่ได้เงินผู้บอกเราไม่ต้องรอนะครับ
รอบ่ได้เงิน
เห็นแล้วก็คือจับเลยลอตเตอรี่นะครับ
ไม่ออกซื้อ5-6 ล้านเด้
เนี่ยมีผู้ถือกันตั้ง5-6
งาน
ล้านนะครับ
ปูงวดนี้ปลดหนี้ฮึบออกป้ายแดงอีกครับปู
แล้วมันขึ้นสู่กับผู้ที่มั่นใจตัว เพราะว่าอันนี้เพียงเป็น เนี่ยแนวทางให้ซื้อให้ไม่ออกเป็นหนี้เป็นสินก็มี
พิมพ์หน้าจอว่าออกป้ายแดงครับ นั่น ถือด้าเป็นเส้นเนื่นเนาะปู
มันขึ้นผู้กับผู้สิไปซื้อเนี่ย
ว่างหัน เรียกออกมาอีหลีบ่
บัดนี้มันสิมีแนวจูงใจนี่ไงไม่ให้ไปหรอกเสียดายเงินมันนะ มันก็บ่ได้เงิน
บอกไปออกป้ายแดงบอกว่าไปจองบ้านไว้คือว่ามีผู้เอางวดที่ผ่านมาปูบอกแล้วมีแต่คนจม
มีแต่ผู้ มีแต่ครูบาบ่
มีแต่ผู้มาด่ามานั่นแล้ว
บัตรออกมาอีหลี
บ้านนี้ออกอีหลีบ้าน
พิมพ์หน้าปกเกินย่านแต่คนบ่เบิ่งว่าซั่น
เอาเขาก็เปรียบเปยความหมายว่าให้จองป้ายแดงจองรถ
บ่มันบ่เป็นหยังเขาวางไหนเขาก็เสยนั่นล่ะ เขาบ่ต้องไปเรียนร้อนหรอก
เอาตามคำเว้าปูเนาะมันก็ออกอีหลีแหละ9229 พี่น้อง
ผู้บอกว่าแล้วแต่คนสิไปเอาผู้ใดมักบ้านก็ไปซื้อบ้านผู้ใดมักดินก็ไปซื้อดินผู้ใดมักรถก็ไปซื้อรถเดี๋ยวฟังในคลิปน่ะปูบอกแบบนี้
ผู้ใด มีหนีก็ไปปลดหนี้
แม่น บ้านนี้ FC ว่าขึ้นหัวข้อเกินจริงเอากับปูเราบอกสินี้แล้ววันนี้มันก็ออกของปูไม่ดี92ล้านตรงเต็มๆน้ำเนาะค่ะปู
ปูมันก็ว่าล่างเด้
บอก ปูก็เขียนให้ล่างพร้อมเนาะ
งวดนี้สิว่าจังไดล่ะปูบาดนี้ตัวใดตัวเน้นครับปูบาดนี้
เอา เรียกนี่เหลือ03มันเนี่ย
นั่น
0393มันเนี่ยไปหาซื้อ
03กับ93เลยพี่น้องเมื่อกี้นี่
ใครว่ามีแผงนั้นไปเหมาเลย
โอ
ครับ
้
อย่าล่อเนาะค่ะปูคันล่อบ่ได้
คันเซอร์ซ่าเนี่ยบ่ได้เขาไปเอาก้อนบ่ได้เงิน
ปูถ้าเห็น0393อยู่ไสนี่จัดเลยมันบ่ปู
อ่าน
เอาเลย
คันเสื้อซ่าบ่ได้ปูว่า
เซอร์ซ่าบ่ได้
ครับบ่ต้องรอนะครับบ่ต้องรอพี่น้อง
ว่าบ่ได้เงินหรอก
พิมพ์คำว่ารอไม่ต้องรอนะครับเอาไปซื้อเลยว่าซั่น
ใครรอไม่ได้ตังค์ปูว่า
เพราะว่า
ช้าหมดอดแน่
เพราะแต่ว่าบ่ทันได้ฝันแต่ว่าสิมาอยู่อีกอยู่ได้
ต้องรอ
สิมาย้ำโค้งสุดท้ายอยู่บ่ปู
สิบางที่อาจสิมาบางที่มันค่ายากบ่ได้มาด้วย
เอาผม
บ่ซั่นก็สิไปหาปู
สิไปหาดอกสันปู
แต่ว่าเฝ้าไปเอาเพราะว่าเฮาไทยนี่ ว่าคนผู้ที่เขาเบิ่งทิพนี่ทั้งทุนเขาบ่เสียด้วย
ครับ
แต่ว่าทั้งไม่ออกทั้งบนทั้งเขาถือได้ด้วย
ครับ
คันลูกศิษย์ลูกหาปูพูดเอ็นที่ติดตามปูเพิ่นเห็นปุ๊บเพิ่นจำเสียงปูได้เพิ่นไปเลยแม่นบ่ค่ะ
เขาเฝ้าเลยเนี่ย
ฟ้าไปเอาเลยมันบ่ปู
ปู
บ่จังได๋แม่ค้าขายตลาดเป็นนี้เป็นล้านเนาะ
เอาไปปลดหนี้แล้วเนาะปูเนาะ
ปวดเลยมันบ่ครับ
วันนี้เลยเหรอเนาะเขาถือ5-6 ล้านเนาะ
ครับ
สั่นสิได้สายาปูว่าปูปลดหนี้บ่เนาะค่ะ
หมายถึงว่าไปหันไปนี่ก็ไปหา
หาปลดหนี้บ่ปู
ย่างไปบ่แม่นว่าอยากขี่รถคันเท่ๆไปหาล้อหันล้อนี้ มีแต่ยางฟังแต่ว่าพายางนี่เป็นหยัง
ปูกับโพดพายไปไสกะมีผู้ใดถามปูกับโพดพายไปเนาะค่ะปู
ถ้ามีคนถามก็บอกบ่มีคนถามก็แล้วไป
ค่ะ
มันนั่นมันเคยเฮ็ดจังสีมาแต่ใดเท่าใดแล้วแม่นอุบลกะย่างคือเขาไก่กะย่าง แถวเข็มมันลาดแถวย่างเบิดละ แถวตำพ่วงตำหยังแถวผู้ที่ได้แถวมัน
ย่างไปยังสั่นน่ะติปู
เมื่อย่างแล้วผู้ใดสิมีโศกย่างไปบอกเขาดิ
อืม
แถวหาดสลึงจังเลย
แสดงว่าปูย่างมานี่ย่างให้โศกนี่
แต่ว่าคันผู้สิบ่มีโศกมันบอกยังได้เพิ่นก็บ่ซื้อ
เราบ่ซื้อคือเก่านะครับ
บ่ซื้อเฮ็ดอะไรก็บ่ซื้อมันต้องอาศัยดวงงูนำ
ค่ะ
จังเบิ่งอาศัยปีเจ้าของนำปีนี้เจ้าของเกิดปีหยัง เกิดวันหยังต้องเบิ่ง โชคลาภมันขึ้นอยู่กับมีโชคมีลาภคนที่เกิดวันคาดมันสิดวงแข็งเข้าใจบ่
ครับ
เดี๋ยวมีเงินมีทองนี่เขาก็บ่ค่อยจกให้หมู่ว่ามันบ่ดี มีเงินไหลเขาห้ามจกกันเบิ่งเด้อ
อืม ครับ
กลับไปนำแน่เด้อค่ะกลับไปนำแน่
บ่แต่จี้ข่อยไพ่ยามนี่เงินเป็นล้านนี่ข่อยบ่มีผู้รู้จักเด้
ครับ
ย่างไป พายังไงอุไพ่ยามใหญ่แต่ฉันว่า บอกก็บ่บอกว่ายามเงินเนาะมันมีหลายแนวเนาะ <laughs> เขาก็เจ้ยยินเนาะ แต่ว่ามันก็บ่อยากอวดบ่อยากโอนนะ ว่าปีนี้ผู้ใดคิดว่ามันสิมาตัวนี้เฮาก็ไปเอา
ครับ
ไปเอา เรียกมันบ่ออกไกลกันนี่ออกใกล้ๆกันนี่
ครับ
ใกล้ๆกันเนาะ
มา 92แล้วก็มา93อยู่นี่แหละเนาะปูเนาะ
น่าที่นี่
9119
เลขหลักร้อยมาศูนย์งวดนี้ซื้อ093ได้ไปหามีเท่าไร ซุ่มมาเลย
อืม
มีเท่าใดตุ้มบ่โลด ฟังพี่น้องฟัง ป้าสูเจ้าฟังเด้อ
เป้า
ป้าสูมีเท่าใดตุ้มบ่โลด
กันซ่าเนี่ยบ่ได้เงินเด้สิบอกให้
นี่คำบอกของปู
กันซ่าบ่ได้เงิน
ซ่าบ่ได้เงินดอก
นั่นซาบ่ได้เงิน
เขา หูจักกระซุ่มญาติโยมผู้หูจักเนี่ยเขาเอาเลย
กันปูที่เพิ่นตามปูเนาะจ้ะผู้
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาปูผู้เพิ่นจำเสียงปูได้นี่เขาเจ้าได้เบิ่งปุ๊บเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าเริ่มรู้แล้วล่ะว่าปูฉายาปูคือปู่ธุดงค์ปลดหนี้ปู่ปลดหนี้เนาะค่ะ
นี่
เขาเจ้าเห็นปุ๊บคือเขาเจ้าฟ้าว
ก็จะเฝ้าเอาแล้ว
ไปกวาดหาแล้วลูกศิษย์ลูกหาปู
นี่คุณพ่อนภารับพิมพ์มาแล้วนะครับมีเท่าใดตุ่มบ่โลด093มาสั่นฟังแล้วเป็นสักขีพยานนำกันเด้อ
น้อยคือเลขค่ายสามตัวนำ
ว่าปูเราเว้าจังได
ไอ้พองพองฟังอยู่ครับว่าซั่น
ปูว่าอย่างใดกับปู เพิ่งมาที่หลังบ่ได้ยินนะว่ามีเห็นอยู่ใส่ตุ่มมารถที่ปู
ว่ามันได้เลขมันได้03เห็นบ่ บางที่เลขศูนย์เป็นเลขเก้ามันบัดในหลักร้อยมันมาศูนย์เฮา093ไปหาซื้อ
ครับ
มันรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง นี่งวดนี้มัน แต่ว่าข้างล่างมันถ่ายฉีกดิ
ทางล่างถ่ายขีก
ค่ะ
แต่ว่าข้างบนมันถ่ายคูดิ
ครับ
งวดนี้นะ
แต่ว่าผันมี093
093แต่ว่าบางที่มันสิไปออกเลขกัน รางวัลสามตัวนะ
อ๋อเลขหน้าเลขหลัง
บ่สูตรก้อนนี่มันได้เลขสามตัวนี่เนาะมันได้ 564บ่
ครับผม
443บ่มันถือออกเลขรางวัลเด้เลขไทยเลย
ครับ
อ๋อหยิบไว้คันมันไม่ได้เป็นรางวัลที่หนึ่งมันก็จะเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะปู
ฐานบ่เป็นรางวัลนี้มันสิออกเป็นเลขท้าย3ตัว
เพราะว่าเลขชุดนี้เป็นเลขลอตเตอรี่โดยเฉพาะเนาะปูเนาะ
เลขลอตเตอรี่แต่ว่า เจ้าป่า03เนี่ย
03
ท้ายชีกทั้งเลขท้ายชีกนะข้างล่าง
ถ่ายขีก คือลางนี่มาถ่ายขีกโดยเฉพาะเนาะปูเนาะ
ท้ายชีก คันเลขมันท้ายชีกที่ มันเคยเป็นข้างบนมันท้ายคู่โดด คือวางหันว่าข้างล่างท้ายคู่เห็นบ่ ข้างบนท้ายชีกเห็นบ่
แมนค่ะ
ครับ
มันสิบ่ค่อยพลาดมันสิถือตลอดเด้อ ต้องอาศัยพระเด้อ
เดี๋ยวก็อาศัยปูซื้อน้ำปูเลยค่ะ
ป่าวัดบ่ได้ปีมาเสง
ป่าวัดบ่ได้เด้อคุณ
ปีมาเสง
เป็นไม่ออกคำ
ต้องไปกินข้าวอยู่วัดโดดเป็นมีโศกมีลาภมีหยังพระก็จะมาให้ดอก
ไปเป็นไม่ออกข้ามเด้อเจ้าที่เกิดปีมะเสง
วันพุธปีวอกเลยค่ะปู
ท่านพุทธปีวอกบ่
ค่ะ
ปีวอกนี่ต้อง ใส่สุดขาวเด้อห่มขาวเด้อ
โอ
รักษาศีล
้